สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมา รีวิว เป็นเหมือน เจลนะคะแล้ว เป็นของร้านเราไปซื้อที่ร้านซานริโอช็อปนะคะ
ด้านด้านหลังเป็นยังไง
นี่ค่ะเขาก็มีเป็นรูปให้ตกแต่งนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเวเฟอร์แบบนี้ค่ะเขามีให้ทั้งหมดสี่แผ่นนะคะ แล้วก็จะมีเป็น เจล shinkansen หนึ่งอันนะคะหนึ่งหนึ่งหลอด เขาจะมีฝาปิดมาให้ตรงนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลย ออกมาเป็นแบบนี้ แผ่นบางมาก
อืม
น่ายิ้ม
อืมให้มันง่ายๆอืม
นี่นะคะก็จะเป็นหน้ายิ้ม อันแรก นี่นะคะจะเป็นเต่าทองหน้ายิ้มนี่เป็นตัวเต่าทอง
อืมอืม
นี่ นี่ค่ะก็เละมากเลยนะอันนี้เป็นหัวใจนะคะอันนี้นะคะดูท่าว่ามันจะไม่พอนะคะจะเอาอันนี้มาทำเพิ่ม เรา ซื้อมาแยกนะคะสีส้ม วางไม่มีที่แล้วอะ ค่ะคือสิ่งที่เราวาดมาทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ มีทั้งหมดห้าแผ่นนะคะแล้วดูผิดจากสี่เป็นห้านะคะ เราก็จะมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยมากเลยค่ะกรอบๆวันนี้เราขอจบการรีวิวกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ